พี่น้องครับนะฮะบ่าวโบเองก็เดินทางมาเบิดมือพาน้องสาวน้องสาวน้องสาวนะฮะอยากไปเที่ยวกรุงเทพเมืองไทยเดินทางไปสุวรรณภูมิมื้อเช้านี้ม่วนบ่ตื่นเต้นบ่
ม่วนตื่นเต้นจ้า
คือบรรจบมาน้องพี่น้องเนาะตั้งแต่เช้าไปสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้เดินทางอ๋อมาตอนนี้ฮอดจุดนี้
แม่น ตรงนี้คือที่ไหน
จุดนี้บอกกันเลยว่าเป็นจุดที่หนุ่มสาววัยรุ่นนะฮะจูงมือกันมาเที่ยวจูงมือกันมาสัมผัสกับบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงยามแลงๆก่อนพระอาทิตย์ตกดินวิวงามเด้
อ๋อแม่นจ้ะวิวงามแฮงก็ว่าอยู่ว่าเขาเจ้าแบบขายดอกไม้ตรงนั้นแล้วก็แบบเขาเจ้าขายกันนี่อย่างแล้วก็
ตื่นแล้วบ่เนี่ย
ใจตื่นแล้ว
ตื่นเต้นอยู่บ่
<laughs> ตื่นเต้นสิ
เอามื้อนี้ใส่แตงอ่อนเต้นเต้นให้เบิ่งเนาะท่ามกลางผู้คนหลายๆว่าน้องแตงอ่อนสิกล้าบ่ในการแบบว่าโชว์ความสามารถในการตื่นเต้นของตัวเองเอาทาแดบทาแดบแทมแทมทาแดบแทมแทม เฮ้ย
ตื่นเต้นมาก
เอาอันนี้คือท่าตื่นเต้นเหรอเอาโชว์ท่าตื่นเต้นหน่อย โอ้ยคือเป็นแต่น่ารังเกียจแต่น่าตื่นเต้น ให้กำลังใจน้องคือเก่าไปน้องเอ้ยตื่นเต้นมันต้องตื่นเต้นแบบโอ้โห ตื่นเต้นไหมเอาตื่นเต้นไหม
โอ้โห
ท่านผู้ชมหยอกน้องเนาะเพราะว่าแกล้งเพิ่นนะตอนนี้ก็ถือว่าบาโบอยู่ที่สะพานนะสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานเหล็กเด้พี่น้องเอ้ยนะเก่าแก่เด้ มันเกือบ100 ปีผมบอกพี่น้องสะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างฝั่งธนไปยังฝั่งพระนครฝั่งพระนครไปยังฝั่งธนเด้
พระนครก็คือ
ก็กรุงในพระนครในวังเงี้ย
อ๋อ
พระนครนะฮะ ฝั่งธนก็คือกรุงธนบุรีเป็นพระเจ้าตากสินที่ เขาเอิ้นว่ากอบกู้เอกราชนะทอนโฮมภาษาลาวเขาเอิ้นว่ารวบรวม
อ๋อ
เป็นเมืองนะ อ๋อนี่คือหยัง
ก็อ๋อ งง
อันนี้แตงอ่อนนะพี่น้องแตงอ่อนเด้บาวโบกับที่ว่าพาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงความตื่นเต้นและความน่ารักของน้องหรือว่าภาพบรรยากาศที่งดงามและตื่นเต้น
เออ
เฮาเสียนอีหยังแน่ เฮาสิตื่นเต้นจังไดมักบ่มักก็ลองไปเบิ่งกันแล้วกันนะฮะฝากท่านผู้ชมนะฮะให้กำลังใจเขาพวกเฮาโดยการเบิ่งคลิปในเด้อเบิ่งคลิปในเด้อก่อนสิเข้าไปพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วนะ
ทุกคนฝากช่อง <laughs> จะฝากช่อง
เดี๋ยว มีหยัง ฝากซ่องติเอาโอ้ยเอา
<laughs> ช็อตวิวหนูตลอด <laughs> ฝากช่องแตงออนสาวลาวด้วยนะจ๊ะทุกคน
โอ้ย เอาข้าวมันหวานเนี่ยอ่อน
พี่ๆทุกคนค่ะฝากไว้ติดตามช่องแตงอ่อนสาวลาวด้วยนะคะ
พร้อมหรือยัง
<laughs> พร้อมแล้วค่ะ
ไป ไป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  เต้นปะ
อ๋อเหรอตื่นเต้นว้าวตื่นเต้น
ไว้ระวังรถได้แหละมาฟังนี่ โอ้โหวิวนี่สวยมาก บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองก็เคยมาแล้วรอบหนึ่งเทื่อหนึ่งเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบรรยากาศมื้อนี้ พาน้องมาเบิงมาเห็นมาสัมผัส
ยังไม่ได้ยังไม่ใส่ไมค์
เกิดอีหยังขึ้น
เอาพี่หลบหน่อย <laughs> หนูยังไม่ได้ใส่ไมค์ของหนูอ่ะไป
อ่ะ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
มันแบบว่า
นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆยามเย็นๆเนาะ ส่วนตัวบาบูเองแล้วก็บ่ค่อยเก่งหรอกพี่น้องเอ๋ยเรื่องลาวอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสนะอยากมาเก็บภาพบรรยากาศออกสู่สายตาให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสจะสังเกตเห็นได้ว่ามีหนุ่มสาวเด้พี่น้องนะ หนุ่มสาวที่มาถ่ายวิวยามเย็นๆยามเย็นๆผมงามหลาย อีกฝากฝั่งก็จะเป็นสะพานนะครับพี่น้องครับสะพานพระปกเกล้านั่นเอง สะพานพระปกเกล้า โอ้โหวิวนี้สวยมากพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่น่าเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์ค เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงาม กลายเป็นจุดเช็คอินนะฮะกลายเป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาเซลฟี่มาถ่ายรูป โอ้โหอยากมองอีกเลยพี่น้องเฮ้ยอยากมองไปฟังนี้อีก โอ้โหจะมองเห็นวัดอรุณ
ไหนก็ต้องเป็นอีก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางสะพาน ที่มองไปอีกอย่างฟากฝั่งหนึ่ง เห็นสะพานพระปกเกล้า บาวโบเองก็ย่างนะฮะมาฮอดกลางสะพานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฝั่งนั้น งดงามหลาย งดงามนะฮะ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับก็ยังมีแสงทอง ที่ ส่องขึ้นมาจาก ท้องฟ้า มองไปข้างหน้าจะเห็นพระปรางพี่น้องเอ๋ยพระปรางวัดอรุณ โอ้โหบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ๋ยจุดนี้บอกเลยว่าเป็นจุด อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวคนไทยที่เพิ่นมา ถ่ายรูปเซลฟี่ยามแลงๆยามแลงๆบนสะพานพุทธแห่งนี้เดี๋ยวบ่าวหมูจะย่างไปฝั่งนั้นพี่น้องเอ๋ยนะไปอีกฝั่งหนึ่งของสะพานเดี๋ยวตามบ่าวหมูมาเลยกันแล้วกัน ตรงกลางจะเป็นถนนเนี่ยรถก็แล่นไปแล่นมาเนี่ย รถก็แล่นไปแล่นมาตรงกลางฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ โอ้โหภาพบรรยากาศยามแลงบ่ฮ้อนให้ทุกท่านเนี่ยบ่ฮ้อนอยากให้มาเนาะ บ่าวผมเองก็อยากให้มา ตรงนี้ก็จะเป็นช่องรถนะพี่น้องนะเป็นรถที่แล่นสวนกันไปนะ ฝั่งนี้มาจากวงเวียนใหญ่ มาจากฝั่งธนเนาะพี่น้องเนาะฝั่งธนบุรี ฝั่งธนบุรี ฝั่งนี้ก็จะไปฝั่งพระนครนะฮะมุ่งหน้าไป วัดพระแก้วนะท่านผู้ชมนะฮะ โอ้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้า พระปกเกล้า ไปเดี๋ยวเขาย่างไปฝั่งไหนกัน แต่ว่าฝั่งนี้งามหลายเลยเบิ่งแล้วมีเสน่ห์ โอ้โห เบิ่งแล้วมีเสน่ห์นะท้องฟ้าเป็นสีทอง มองไปแล้วมีความสุขหลายมีความสุขหลาย นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแม่น้ำที่ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร
กูว่าถ่ายรูปเป็น
ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย
ถ่ายไหมเนี่ย
ว่าน่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นก็ อนุรักษ์นะฮะอนุรักษ์ของที่ เป็นของเก่าๆนะฮะพี่น้องนะ ของเก่าที่บรรพบุรุษเพิ่นสร้างไว้นะฮะ เป็นสะพานที่มีคุณค่า เป็นสะพานที่ เก็บไว้ให้ลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะได้เรียนรู้นะฮะลึกถึง ประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะฮะ นี่เลยเป็นฟังที่บาวบูยางมา เองกันยางนะฮะมาหอดกลางสะพานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฟังนั้น งดงามหลาย งดงามนะฮะ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับก็ยังมีแสงทอง ที่ ส่องขึ้นมาจาก ท้องฟ้า มองไปข้างหน้าจะเห็นพระปรางพี่น้องเอ๋ยพระปรางวัดอรุณ โอ้โหบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ๋ยจุดนี้บอกเลยว่าเป็นจุด อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวคนไทยได้ที่เพิ่นมา ถ่ายรูปเซลฟี่ยามแลงๆยามแลงๆบนสะพาน พุทธแห่งนี้เดี๋ยวบ่าวหมูจะย่างไปฝั่งนั้นพี่น้องเอ๋ยนะไปอีกฝั่งหนึ่งของสะพานเดี๋ยวตามบ่าวหมูมาเลยกันแล้วกัน ตรงกลางจะเป็นถนนเนี่ยรถกับแลนไปแลนมาเนี่ย รถกับแลนไปแลนมาตรงกลางฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ โอ้ยภาพบรรยากาศยามแลงบ่ฮ้อนได้ทุกท่านเนี่ยบ่ฮ้อนอยากให้มาเนาะ บ่าวเองก็อยากให้มา ตรงนี้ก็จะเป็นช่องรถนะพี่น้องนะเป็นรถที่แลนสวนกันไปนะ ฝั่งนี้มาจากวงเวียนใหญ่ มาจากฝั่งธนเนาะพี่น้องเนาะฝั่งธนบุรี ฝั่งธนบุรี ฝั่งนี้ก็จะไปฝั่งพระนครนะฮะมุ่งหน้าไป วัดพระแก้วนะท่านผู้ชมนะฮะ โอ้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้า พระปกเกล้า ไปเดี๋ยวเขาย่างไปฝั่งไหนกัน แต่ว่าฝั่งนี้งามหลายเลยเบิ่งแล้วมีเสน่ห์ โอ้โห เบิ่งแล้วมีเสน่ห์นะท้องฟ้าเป็นสีทอง มองไปแล้วมีความสุขหลายมีความสุขหลาย นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแม่น้ำที่ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร
กูว่าถ่ายรูปเป็น
ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย
ใช่เลยเนี่ย
ว่าน่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นก็ อนุรักษ์นะฮะอนุรักษ์ของที่ เป็นของเก่าๆนะฮะพี่น้องนะ ของเก่าที่บรรพบุรุษเพิ่นสร้างไว้นะฮะ เป็นสะพานที่มีคุณค่า เป็นสะพานที่ เก็บไว้ให้ลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะได้เรียนรู้นะฮะลึกถึง ประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะฮะ นี่เลยเป็นฟังที่บาวบูยางมา หน้าตาอิ่มเอิบแจ่มใส
นางแบบแล้วนึง
จากฟังนู่นฟังนี่มาไกลบ่
อ่า
ไกลบ่น้อง
ก็บ่ไก่ปานใดนะ
บ่ไกล
แม่นบ่ไกลปานใดแต่ว่าคนในสะพานนี่คือหลายแฮงแต่ส่วนมากก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นแบบผู้บ่าวสาวค่ะ เนาะ
ฟังนั่นก็ยังมีอีกเด้น้องสะพานพระปกเกล้า
อ้อ
เดี๋ยวเราจะลอดข่าวไปกันเนาะ
อ่า
เมืองฟังอีกฝั่งหนึ่ง
ได้เลยเฮ้ยหนูก็ตอนแรกหนูคิดว่าที่อายบอกว่ามันมีสองฝั่งใช่ไหมหนูคิดว่าคือฝั่งนี้กับฝั่งนี้แต่บ่คิดว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งอยู่ผุน
ก็คือสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่ ฝั่งนั้นนะ
อ๋อ
เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่ก่อนก็จะใช้สะพานที่เป็นสะพานเดินทางเป็นสะพานที่เดินทางจากฝั่งธนไปฝั่งพระนคร
อ๋อ
สะพานพุทธนะฮะที่มีตลาดดอกไม้เนี่ยเนาะดอกไม้ที่ใหญ่
อืม
ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
แม่นหนูสงสัยว่าแบบทำไมเขาเจ้าขายดอกไม้หลายแล้วทำไมแบบเห็นทุกคนแบบถือดอกไม้กันก็เลยแบบว่าอ๋อเขาเจ้าถืออันดอกไม้ขึ้นมาถ่ายรูปกันนี่เองเสียดายมากเลยหนูลืมหนูไม่ได้ซื้อหนูบ่ฮู้จักอะ
ล่ายังไงเนี่ย
อ๋อโอเคจ้ะทุกคนอันนี้ก็คือแบบถ้าทุกคนแบบว่าพี่ๆคนไหนที่อยากไปติดตามผลงานหนูก็สามารถไปติดตามทางช่องแตงอ่อนสาวลาวด้วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไอโบเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอันพวกหนูสองคนเนาะ และที่สำคัญก็คือสนับสนุนพวกเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าทุกคน
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>